สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม OVERWATCH part ที่ 14 แล้วมาเลยช้ารับชมกันเลย
Traveling to Dorado.
เอาละครับแหมก็ได้ตัวแทงอีกแล้วได้ตัวแทง
Prepare your defenses. Select your hero.
อย่างนี้ก็ดีสิ เอาจริงนะ ผมบอกเลยผมอาจจะไม่ stream ก็ได้ หรืออาจจะ stream ดูก่อนครับ ผมลองแล้วผมพยายามจะ stream แล้วครับปวดหัวมาก ตอนนี้เวียนหัวครับ ใช้สมองเยอะเกินสึกง่วงนอน แล้วปวดหัวด้วย เล่นตัวอะไรดีครับ แก้มือดีกว่า แก้มือดีกว่าครับ
Attackers incoming in
กดชิป ก็คือรวบรวมพลังโจมตี กลายเป็นเกราะของเรา อันนี้กดปึ๊บ แล้วนี้ก็คือชาร์จ โอเค ไม่ต้องกดค้าง โอเค
5, 4,
โอเคครับ
3,
กดคลิกขวาก็คือ
1.
ตั้งบาเรียครับ
Attackers incoming. Stop the payload.
ตั้งบาเรียครับ
Unstable.
ไปเรื่อยครับ ความคิดหายมาเยือนครับ ผมไม่ไหว ต้องกันครับ ตอนนี้ก็เล่นง่ายๆ โอ้โห แต่ตอนนี้ปวดหัวมากเลยครับ ผมไปหาพี่ stream แล้ว คราวนี้เสียงมัน เหมือนมันเล่นซ้ำอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาดิ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว พลังคือเตา เป็นไงอ่ะ โดน เก็บสิท่า สรุป โอ้ย ยืนยิงหนาหลักใช่ปะโอ้ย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  เมื่อกี้ โอ้โห โดนตัวเองเต็มเลยครับ สรุปก็คือ จะรับ damage ทางใกล้ไม่ได้ครับ skill กด G ไปจะรับ damage ทางใกล้ไม่ได้ ก็คือกายภาพอาจจะเป็นพวกกระสุนพวกนี้รับได้ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม เมื่อกี้ผมลองดูแล้วเจอนั้นฟาดรัวๆเลยก็คือไม่สะสม damage เป็นก่อเราครับ
Activating the barrier.
เอาไป อยากได้ก็เอาไป ไปข้างล่างเลยครับฉะนั้น
Fire at will.
เอาไป ulti ตัวนี้ผมก็ใช้ไม่เป็นครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าผมใช้เป็นหรือไม่เป็น ใช้ไม่เป็น
Game on.
Game on อยู่ด้านบน รอครับ อยากลองใช้ด้วย โดนซะแล้วเรา โดนครับ โดน อยากลองใช้ ulti ulti ใช้ได้ครับ ทำไมตอนนั้นเราใช้ห่วยแตกจังวะ แปลก
Thank you.
เราใช้ตัวนี้ เอ้ย เราเล่นตัวนี้ไม่เป็นหรอก เราแค่พอรู้ skill มันนิดหน่อยครับ ไม่ถือว่าเก่งมาก
Barrier in place.
เอาไป ระยะยิงก็สั้นๆครับ ระยะยิงสั้นๆครับ ไม่ได้ไกลครับ ประมาณเนี้ย เนี่ยดูดิ นั่นแหละ ระเบิดแค่นั้นแหละ แล้วใครวะเนี่ย ถ้าถามว่า damage แรงอยู่ไหม ก็แรงอยู่ครับ แรงใช้ได้ครับ
30 seconds remaining.
ถอยดีกว่าครับ ไม่ไหวจะเขี่ย เดี๋ยวเพื่อนเราก็มาชุบเราครับ มา โอ้ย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 โอ้โหพระเจ้า เจ้าจอร์ด เราเกิดจะชนะแล้วครับ
The breakthrough was near.
ถ้าเรายื้อไว้เสร็จสีเหลืองหมดแล้วก็
I could feel it.
ชนะ ว่าไปนั่น เด็กแสงทำมาแสงอะไร ตัวนี้คล้ายเหมือนในตัวอะไรนะ ไอ้ที่กดคลิปแล้วระเบิดอะ ไอตัวเป็นเพื่อนของไอตัวเดโวอะ เอาวะลา โอ้ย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  อย่าให้เขาดันครับ อย่าให้เขาดัน ชนะแล้วครับแหมอุ้ยได้กล่อง แหมอย่างเท่อยู่ตรงกลางหล่อเฟี้ยวหัวล้าน
Play of the game.
โห เราได้ อะไรที่เราหวังว่าจะไม่ได้เราได้นะอือหือ อือหือ อือหือ อือหืออือหือ อีกตัว อือหือ อย่างล่า ตึก เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย